สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ รถส่งมอบอีกหนึ่งคันตัวนี้เป็นตัว ร๊อคโค่นะคะ4ประตู 2.4 ขับ 2 นะคะนี่ คันนี้สีแดงสดแบบนี้เลยนะคะ จะสังเกตว่ารถมีความเงากว่าทุกคลิปที่ผ่านมานะคะคันนี้มีการเคลือบแก้วมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าคันนี้เนาะทางเรามีการจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็นะคะจะพาชมเนาะในส่วนของตัวรถแบบ คร่าวๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะมาเอารถแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ เหมือนเดิมนะคะด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะใช้สำหรับ ตัวเตือนการชนเป็นเรดาร์ Dynamic Cruise Control ด้วยนะคะ ด้านบนจะมีตัวตรวจจับเลน LDA นะคะ มีกล้องรอบคันนี่สังเกตได้เลยกระจังหน้าตรงนี้เป็นสีโครเมียม ซึ่งบอกเลยเลยว่าสีแดงสวยมากๆนะคะ นี่ความฉ่ำของสีเหมือนมารีวิวเคลือบแก้วยังไงไม่รู้ อ่ะก็ถือว่าเป็น2อย่างแล้วกันเนาะ ด้านข้างนี่แบบนี้เลยนะคะ ลงยันแม็กนะคะ คันนี้ฟิล์มเซรามิกไฮคู60-80 นะคะ ติดตั้งตัวกันสาดมาให้เรียบร้อยดูแล้วกันเนาะว่าแต่งประมาณไหน ด้านข้างมีตัว Blind Spot Monitor นะคะนี่ เต็มนะคะมี เป็นระบบ Keyless นะคะ สำหรับด้านท้ายก็เหมือนเดิมเนาะไฟ LED สุดสวยตรงนี้ มือจับประตูฝาท้ายผ่อนแรงเหมือนเดิมนะคะ เซ็นเซอร์แล้วก็ตัวนี้จะมีนี่ห้ามเหยียบเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นในส่วนของ RCTA นะคะ ห้ามเหยียบตรงนี้ เตือนมุมอับสายตานะคะ สวยงามมากๆ สีแดงวันนี้นะคะ ไฟฝาท้ายเปิดตรงบริเวณนี้นะคะ มันจะมีที่เปิดอยู่ วันนี้เอาฟังก์ชันล้วนๆนะคะ นี่ จะมีสวิตช์ตรงนี้ ลองเปิดดูนะคะ วันนี้เน้นฟังก์ชันไม่เน้นออปชันนะคะ ให้ดูภายนอกสำหรับใครที่สีเข้มๆแล้วอยากดู เดี๋ยวหอมจะ อันนี้เป็น keyless เนาะ ปึ๊บ ด้านกระจกออโต้4บาน ไฟ ambient light แบบนี้เลยสวยงามมากๆสำหรับภายในนะคะ เป็นเบาะหนัง นี่ เราเปิด หน้าปัดให้ดู หน้าปัดแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนภาษา จึงเปลี่ยนภาษาตรงนี้ได้เลยนะคะ โอเคมีภาษาไทยเรียบร้อยนะคะสามารถลองเล่นตรงนี้ได้เลยอันนี้รถไม่ได้สตาร์ทเนาะก็จะเป็นแบบนี้แหละก็จะขึ้นไฟโชว์ทุกอย่างเพราะว่าเขาไม่ได้สตาร์ทนะคะมีติดตั้งกล้องให้เรียบร้อยนะคะเก็บสาย สวยนะ Rocco เป็นพอเป็น ambient light แบบนี้สวยค่อนข้างสวยเลยนะคะ ตัวเคลือบแก้วคันนี้เคลือบเป็นของเยอรมันเดี๋ยวหอมขึ้นรูปให้เนาะแล้วก็ ระดับมันก็จะมีตัวที่ผ้าที่ใช้เคลือบแก้วเดี๋ยวหอมขึ้นวิดีโอคู่กันเลยว่ามันไม่เกาะขนาดไหนตัวนี้จะแข็งของหอม เดิมทีอะค่ะหอมไปร้านเคลือบแก้วตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามโชว์รูมเนาะก็หอมใช้รถหอมเคลือบก่อนก็คือเคลือบโดยเป็นของเกาหลีก่อนซึ่งเกาหลีก็จะไม่แข็งเท่าตัวนี้ตัวนี้ก็จะแข็งกว่านะคะนี่จะสังเกตได้เลยความเงาความฉ่ำของเขาเอาง่ายๆวันนี้เหมือนมาพามาดูเคลือบแก้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ Rocco เดี๋ยวหอมใส่ตัว แปะตัวลิงก์สีดำไว้ให้แล้วกันตัวนั้นรีวิวละเอียดนะคะตัวนี้เหมือนพาชมว่า Rocco สีแดงสวยงามขนาดไหนนะคะนี่สำหรับใครที่อยากได้สีฉ่ำสีชัดแบบนี้ติดต่อน้องหอมมาได้เลยนะคะเดี๋ยว ยังไงนะคะวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องส่งมอบรถแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ